สิบ ยี่สิบนะ
นับดูสิกี่บาท
สามสิบ แปดสิบบาท
แปดสิบบาทค่าอะไร
วัด
ขายอะไร
วัด
ขายขวด ขายขวดพลาสติก
วัด
ได้ค่าโรงเรียนกี่บาทลูก
แปดสิบ
แปดสิบบาท แล้วจะเก็บอีกไหม เก็บอีกไหม
นะ
ไปเก็บที่ไหนมา
เออ อะไร
เก็บหน้าบ้านไหมปะ เก็บขวด อยู่ป สี่ เก็บขวดขายได้กี่บาทลูกวันนี้
แปด
วันนี้ได้แปดสิบบาทใช่ไหม จะเอาไปที่ไหน เอาไป
ฝากครู
เอาไปฝากครู ฝากครูวันละเท่าไหร่
แปดสิบ
ฝากแปดสิบเลยเหรอ
อ้าวก็นี้ก็แต่แปดสิบแต่พ่อ
เหรอ
แล้วก่อนหน้านี้พ่อก็บอกให้ฝากครูแปดสิบ
อืม
จริงไหมล่ะ
จริง แล้วครูจะให้ตอนไหน
เอ่อ ตอนป ห้าวันไหนที่เรียนกับครูสุภาวดีครูก็จะมาคืนใช่เหรอ
อืม อืม
ไม่น่าใช่ น่าจะใช่คืน
แล้วครูจะให้ตอนจบป หก หรือจบป สี่
จบ เอ่อจบป สี่
อืม นั่นแหละ ก็เจ็บอีก นี่ครับ ตังค่าขายขวดพลาสติก ขายขวดพลาสติก วันนี้ได้แปดสิบ
มีแต่เหรียญสิบ
มีแต่เหรียญสิบ วันนี้ได้แปดสิบบาท ใช่ไหมลูก จะไปฝากโรงเรียน เอาไปฝากครูจบป หก ใช่ไหม ถึงจะได้
จบป สี่
จบป สี่หรือป หก
ป สี่
จบป สี่ครูถึงจะให้ใช่ไหม
เออถ้าไม่คืนก็ไม่รู้เลย
อืม ไหน แปดสิบบาท แปดสิบเอ็ดบาท
แปดสิบ
อืม แปดสิบบาท
แค่มีเหรียญหนึ่งก็เป็นแปดสิบเอ็ดแล้ว
อืม ไป เอาไปเก็บได้
ขอบคุณครับ